คนคุยของคุณทำไมวันนี้เขาเงียบไปมาดูกันค่ะ ไพ่แปดไม้เท้า เขาติดงานค่ะ เนื่องจากตอนนี้ธุรกิจการงานของเขากำลังเจริญก้าวหน้าดี มีงานให้ทำเยอะแยะไปหมด วันนี้เขาก็เลยยังไม่เข้ามาคุยกับคุณ เพราะว่างานเขากำลังรุ่งนั่นเองค่ะ ตามธรรมดาที่เขาบอกว่า lucky in game ก็ unlucky in love ก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ มาดูใบที่สองค่ะ แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร ไพ่เจ็ดดาบค่ะ เดี๋ยวเขาจะแอบหาเวลาว่างนะคะ จากการทำงานนี้มาคุยกับคุณ เพราะว่าเขาทนที่จะคิดถึงคุณไม่ไหวค่ะ เขาจะต้องปลีกวิเวกมาคุยกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ สรุปอีกใบนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันมากจนล้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าทำให้เขาเบื่อนะ จะต้องหาอะไรใหม่ๆ มาคุยกับเขาแล้วก็คุยแต่เรื่องดีๆ อย่าชวนทะเลาะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเยอะเกินไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน เขาอุตส่าห์ปลีกตัวมาคุยกับคุณแล้วนะคะ คุณจะต้องให้เกียรติเขาแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือกับเขาในเรื่องความรักดีมากๆด้วยค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะไพ่ทั้งสามใบเนี้ยคือตัวตนของคุณเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ แล้วก็แชร์ออกไปสู่คนที่คุณรักคุณปรารถนาดีต่อเขานะคะ กดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ มีความรักที่ดีที่สำคัญนะคะ ตั้งใจทำมาหากินและร่ำรวยเงินทองทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ